พบกันอีกครั้งกับ tctv ครับผมจากครั้งที่แล้วที่เราทายเพลงกันด้วยการเล่นเบสนะครับ ตอนนี้เราจะได้เจอกับการทายเพลงด้วยการร้องนะฮะเราต้องการร้องของ
และการร้องของใครของคุณดิม
ตัวเฮียสักตัวหนึ่งอะ
การร้องออกมามันก็ทายได้เลยดิว่าเพลงอะไรมันมีเนื้อร้องเนื้อร้องอะไรมันก็รู้ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเพื่อนกูร้องเพลงเฮี้ยมากเฮี้ยจนบางทีอาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่องว่ามันร้องเพลงอะไรไงเออ
ตั้งใจร้องกันแล้วก็ยังไม่รู้เพลงอะไร
เดี๋ยวนะจู่รายการด้วยการด่านักร้องก็ร้องเพลง ก็คือกลองไปแล้ว
อ่า
เบสไปแล้วก็คือเป็นพี่ดิมมาแหละ
อ่า อ่า
อ่า
ก็คือพี่ดิมจะทำไงก็ได้ให้เราทายจากการร้องเพลงของเขา
แล้วเชื่อไหมไม่มีคอมเมนต์ไหนเลยบอกว่าอยากทายเพลงจากพี่ดิมร้องเพลงมัน
อ่า
ร้อง
ไม่มี
ร้องมันคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงให้เป็นการเป็นเกมได้
ใช่
อ่า
ไง
ผมก็เลยไปนั่งคิดมาอยากจะมาเป็นคนให้เพื่อนทายบ้าง
ไปคิดมา
อยากเป็นผู้ชายคนนั้น
เอากูกูเป็นผู้ชายทุกเดือนที่แล้วไปแล้วไงพวกมึงจะเป็นผู้ชายเหล่านั้น
ไม่เอาไม่เอาพวกกูสามคนมึงอะผู้ชายคนนั้น
เหรอเหรอ
อ่า
ผมก็เลยไปคิดมาว่าจะทำอย่างไรให้เพลงมันค่อนข้างจะคลุมเครือนัว
อ่า
อ่า
นัวแล้วก็มีคำใบ้วันนี้ผมจะนำเพลงของ
อ่า
smallroom
อ๋อ
ค่ายเพลงของพวกเรานั่นเอง
ก็คือโจทย์วันนี้ทุกเพลงเป็นเพลงใน smallroom
ในค่าย smallroom ครับจะเคยอยู่หรืออยู่ปัจจุบันผมก็จะนำมาร้องให้ทุกคนฟังทุกเพลงที่เลือกมานั้นพวกคุณชอบแน่นอน
อ่า
ผมเตรียมคำใบ้มาให้คุณสามรูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกครับถ้าเกิดอยากจะฟังครับนี่เขาเรียกว่าไมค์ขี้เมาครับ
เฮ้ยยังไงไมค์ขี้เมา
เฮ้ยยังไงครับ
ไมค์ขี้เมาครับอ๋ออันนี้พูดอยู่ปกติเฮ้ยอย่างเงี้ย
ไมค์นี่จับแล้วเมาเลยจำลองสิ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมาเมาจริงว่ะ
เอาจริงๆเอาลองดูดูเอาเมาอยู่แล้วไม่ต้องจับ อันนี้คือหนึ่ง choice ตัวเลือกคุณจะเลือกใช้ตอนไหนก็ได้ไมค์ขี้เมาอันที่สองคือ
ครับผม
คำใบ้ภาษาอังกฤษพิชิตเพลงครับผมก็จะคิดคำใบ้ตลกๆมาที่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
ให้พวกคุณเดาว่าคำใบ้เหล่านี้เป็นเป็นเพลงของอะไรวะ
อ่
อ่า
อืม
า
ก็คือเราตีความมาจากภาษาอังกฤษที่คงจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษปกติ
กูก็คิดว่าอย่างนั้นสุดท้าย
อันที่สามคือว่า
อ่า
ร้องเพลงที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับเพลงโจทย์
อ๋อ
คุณจะร้องเพลงอะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเฉลยนี่แน่
ใช่แน่นอน
อ่า
ก็คือไอ้คนเนี้ยเขาไม่อยากให้เราถูกอยู่แล้ว
อ่า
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 แต่เราก็ต้องพยายามทำให้ถูกให้ได้
อ่า
โอเค
เพลงแรก
เพลงแรกพวกคุณอยากจะให้ผมใช้ช้อยไหนดี
งั้นผมขอเรียงหนึ่งของสามก่อนเดี๋ยวโจทย์ต่อไปค่อยสลับแล้วกัน
อ่า
หนึ่งที่ต้นไมค์ขี้เมา
อ่า
ใช่ครับผม
อ่าเพลงเพลงแรกที่จะใช้ไมค์ขี้เมานะครับ
อ่า ครับ
จะร้องให้คุณฟังครับผม
ครับผมอ่า
I I got I I got I I got
เอ๊ะพระเข้าไปยังใส่บาตรเสร็จยังวะเนี่ยหลวงพี่ฮะเก็บ ผมไม่จับใจความไม่ได้เลย
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ก็
รู้สึกมีคำว่ามามาอะไรสักอย่าง
กูว่าไอ้มามาเนี่ยไม่ไม่น่าช่วยอะไรชีวิต
ไม่ช่วยเลยอะเพราะว่ามันคือไมค์ขี้เมามันจะร้องอะไรก็ได้ใช่ไหม
มันเมา
ผมปกติดี
กูว่าข้ามเลย
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ผมขอข้อสองภาษาอังกฤษพิชิตเพลง
กูว่าข้ามไปเลยกูว่าตอบ
ภาษาอังกฤษพิชิตเพลงครับ Double Doorbell ฮะ
Double Doorbell
ก็คือมีกริ่งสองอัน ติ๊งติ๊ง
ผมรู้แล้ว
อ่า
ผมคิดว่าผมรู้แล้วเหมือนกัน
อ่า
อ่าอ่าคุณจำรู้ยัง
ไม่รู้อ่ะมันยังแบบยังยังนึกภาพไม่ออก
ผมรู้แล้วแต่ว่าเราอยากเล่นอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
อยากเล่นอันหนึ่งผมรู้แล้ว
ผมว่าถูกด้วย
อ่า
อ่ะเพลงที่เกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนี้ครับคิดถึงพี่หน่อยนะคล้อยใจพี่ ห่างกันแค่นี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
กูรู้เลย มันยกล่อง
ฟักทองแตงไทย
ทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนต์
ผมหมดสามตัวช่วยแล้วคุณต้องตอบผมแล้วนะว่า
เออ
รู้รู้
เออเพลงนี้เป็นเพลงอะไรอ่ะ
ผมรู้ผมขอตอบคำว่าออสออสเดอะวิชมันทอยครับ
จากอะไรจากอะไร
ไออันแรกอะตัดทิ้งไปเลย ไม่รู้เรื่องอันที่สอง Double Doorbell ก็คือออดออด
อ๋
อ่า
อ๋
อ่าแล้วเมื่อกี้
อ
อ
ออดคิริบูลคิริบูลคิริบูล
อ่
อ่
อ่า
า
า
ออสโอภาสออสโอภาส
ไอ้สัตว์
และคำตอบของคุณตรงครับออสออสจาก The Rich Man Toy เป็นคำตอบที่ถูกต้องอยู่
ครับ
เย้
แล้ว
เอ
ร้องให้ฟังครับทำถึงร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่า
อ่ามองมองมองฉันนอนจะเทแล้วมองนั่นไงเด็ด
รอบแรกร้องงี้จริงเหรอ
ไอ้ไอ้ก่อน มาถึงเพลงที่สอง
ผมขอเพลงที่เกี่ยวข้องก่อนอยากฟังอะไรที่มันแบบรู้เรื่องก่อนอะ
โอเค เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน
Sleepless
เงียบเงียบคนเดียว
เงียบเงียบ
เงียบเงียบ เรื่องบนเตียงบอยพีซเมเกอร์เกี่ยวข้องกับบอยลโมโซนิกหรือเปล่า
พี่หนึ่งไว้เขียนเนื้อเพลงชื่ออะไรวะ
เรื่องบนเตียง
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 อ่ะผมทายครับเรื่องบนเตียงทุย
เตียง มีหนึ่ง
One Night Stand Tattoo Colour
One Night Stand ผิดครับ
ครับไปตัวเลือกต่อไปเลยครับขอภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษพิชิตเพลงคำนี้ครับ Stop cow is good
เหี้ยเหรอ
หยุดวัว
หยุดวัวดีหยุดดีวัวดีวัวหยุด
ไม่มาไม่ คาใจเว้ย ไม่ได้อะไรเลยจากตรงนี้ว่ะ ที่จะมีประโยชน์สุดคือภาษาอังกฤษแล้วนะ Stop cow is good
เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
อ่ะก็ต้องตอบทีละคนเลยพี่จ้ำก่อนก็ได้มา
ครับผม
เออรอพี่จีน
รอพี่จีนครับผมรอพี่จีนเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่
ถูกก็เฮียได้สัตว์สัตว์สัตว์
คุณตรงครับตาคุณแล้วครับ
Good Morning เพกกี้วิลล่าครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกแน่เลยกูจะเอาอันนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
มันมาจากว่าเรื่องบนเตียงมันคือกลางคืนก็ก็มีกลางวันหรือเปล่า Stop cow ด้วยหยุด morning stop cow is good
ถ้าวัวหยุดถึงดี Good morning
โอ้นี่คือเซลล์สมองทุกตัวเลยกูมันวิ่ง
ตอนนี้ครับอัจฉริยะตรงทายถูกละสองข้อเลยผมเตรียมโจทย์มาสองข้อสองคะแนน้
เย
ผมว่าคนดูก็น่าจะงงเอ้ยพี่ตรงเข้าใจพี่ดิมเยอะเหมือนกันนะ <laughs> จึงเป็นว่าพี่ดิมเดี๋ยวไล่พี่ตรงออกเลยไม่มีใครเข้าใจมึงเข้ามาแล้วแหละ
ต้องบอกกันว่าในวงนะสี่คนนี้คุณตรงกับผมเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง แต่วงเนี่ยตั้งแต่มัธยมศึกษาสี่
มสี่
มึงเบื่อไหมนะ
เพลงต่อไปครับเพลงที่สามครับคุณอยากเลือกตัวเลือกอะไร ภาษาอังกฤษของเพลงเพลงนี้คือ shit phobia ฮะ
shit phobia ก็คือ phobia คือเป็นการกลัวอะไรบางอย่างแล้วก็
กลัวอะไรบางอย่าง
shit น่าจะเป็นขี้แหละถูกไหมขี้กลัวอย่างนี้หรือเปล่า
โรคกลัวความใกล้ชิดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นล็อกชิด
ง่ายไปง่ายไป
ฮะ
ขออันที่สองเลยครับพี่จำ
อันที่สองอยากได้อะไรครับ
พี่จำเอาอะไรพี่จำเอาอะไร
อ่ะเลขหนึ่งก็ได้
หนึ่งก็คือไมค์ขี้เมานะครับ โอ้โห
ร้องเหอะ
เพลงที่เกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนี้ครับ
อ่า
ใบหน้างามๆไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำเหมือนน้ำยอมผ้า
ออตโอพาดมาอีกแล้ว มึงญาติเขาเหรอพ่อมึงบังคับฟังอัลบั้มเดียว
ใช่ไม่ไม่ได้บังคับแต่เขาเปิดในรถจะมีสุนทราภรณ์
จริงเหรอ
อ่า
เพลินพรมแดนพี่ออสอะไรพวกเนี้ยอ่า
ขอไม่ทิ้งเนี่ย ต้องคลักไมค์เฮียนี่ให้ได้ ครูบอกว่าไม่ได้
ทำตามกูนะแตะศอกมันแล้วมึงพูดเลยอันเดียว
เออ
อ่ะแล้วพูดมาเดียว
ใช่กูว่างั้นแหละ
อ่ะ
หนึ่งสองสามตอบว่า
จากกันด้วยดี Tattoo Colour
โอ้โห จากกันด้วยดี Tattoo Colour ครับ ผิดครับผมแล้วเพลงที่ถูกต้องคือเพลงให้ฉันระวังให้ฉันระวังให้ฉันระวังที่ฉัน
อ๋อจริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
เธอใช้ที่เคยที่เคยโรคจิตเคยแอบมอง
เห็นไหม
ร้อง ใบหน้างามๆไม่น่าใจดำนี่คือปกติคนสวยเนี่ยไม่น่าชอบให้คนมาหลอกเยอะไงไงแบบเหมือนเป็นคนเป็นโรคจิตแบบว่าชอบให้คนแบบมาจีบเยอะ
คืออะไร
shit phobia คือเป็นโรคขี้แตกอ่ะก็คือโรคชิดโรคชิดโรคชิด ตอนนี้นะครับเราผ่านไปแล้วสามข้อข้อที่สี่เลือกมาเลยฟัง
ภาษาอังกฤษก่อนเลย ฟังก่อนเลย
When will you rise up?
When will
วิวยูไรสัก
เมื่อไหร่มึงจะตั้งขึ้นมาสักที
เออเมื่อไหร่คุณจะพังงาดง้ำ
อ่าอ่าขอร้องเพลงเลยฮะ
ทำกลางผู้คนในค่ำในคืนหลอกลวง
นี่คีย์มาแล้วมีการหลอกลวง
ทายแม่งซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าผิดครับผม
อ่าขอเมโลดี้เลยขอเมโลดี้เลย
ลอยขึ้นมา ผมรู้
อืม
ผมรู้แล้ว
อะไรต่อไปเพื่อน
One Night Stand นะถูกเลยครับ
ไปได้ครับ ถูกต้องครับ You rise up ครับวันไหนจะยืนวันไหนจะ stand ครับ
โอ้โหแสดงว่าการเลือกภาษาอังกฤษนี่คือผิดเลยแล้วเมื่อกี้ได้จากเมื่อกี้ได้จากอะไรกูฟังกูฟังไม่ออก
อย่าแปลอะไรตรงๆ เรื่องเรื่องฟ้าผมไปด้วย
ค่ำคืนนี้ยังผ่านพ้นไปเธอกับฉันไม่มีผู้ใด
มึงกับกูเนี่ยเพื่อนกันจริงๆไอ้สัตว์
มันมีอันนี้ค่ำคืนหลอกลวงไงค่ำคืนหลอกลวง
อ๋อ
อ่า
เออ
เพลงต่อไปครับอยากใช้ตัวเลือกอะไรก่อน
อันที่สามอ่ะร้องไป
ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิแม่ดอกบัวตูม
คนงามเสียใจ
เชื่อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคายอ่าประมาณนี้
หนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรหนองคาย แม่ดอกบัวตูม flower มีดอกหรือเปล่าพุ่มดอกไม้บานหรือเปล่าหรือว่าหลอกลวงผู้หญิงหลอกอีกแล้ว
ชัยภูมิมันมีเหี้ยอะไรปะวะ ไม่คนเมาดีกว่า
ไม่ขี้เมา
ภาษาอังกฤษเลยปะ
In my family I have six uncle.
โอ้ ในครอบครัวของเราเนี่ยในครอบครัวของผมเนี่ย
มีลุงหกคน
มีลุงหก
กูรู้แล้ว
จริงเหรอ
กูรู้แล้ว
โอ้
อย่าบอกนะว่าโกหก
เชี่ยเฟี้ยวอ่ะ
Tattoo Colour อะ
โกหกแล้วถูกกันเลิกครับคุณตรงอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็มีอาโกหกคน
เอาโกหกคนใช่ปะ
อาโกหกคนถูกต้องโกหกแล้วถูกกันเลิกครับ
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกฉันนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำ
แล้วซึ่งแล้วน้ำใจคืออะไรอ่ะ
หลอกโดนหลอกไง
โอ้
เออ
กูบอกแล้วอย่าคิดเยอะ
มาครับเพลงต่อไปครับพวกคุณจะใช้สิทธิ์ไหนก่อนครับ
จะเลือกอะไร
ไม่ก่อน
เอาไม่ก่อนโอเค
ไม่ก่อน
โอเคดังใช้ได้
ที่มาการทำ YouTube มันต้องปวดหัวกันนะ เอาเอาภาษาอังกฤษครับผม
When she go to the fitness
เธอจะไปฟิตเนสตอนไหน
เธอ
Netflix หรือเปล่า The Fitness Netflix หรือเปล่า
คุณรัฐมีในใจไหมฮะ When she go to the fitness
ใจใจผมมีแต่ความโกรธ
ครับ
ไม่มีเนื้อเพลงเลย
ขอร้องเพลง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ยากเลยแต่วันนี้ฉันรู้ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอก็ยังยิ้มได้
อยู่กับฉันมันลำบากนะ
เหนื่อย
อืม
หรือว่าเธอยิ้มได้นะอะไรใช่ไหม
มันมีฟิตเนสแล้วมันมีคำว่าเหนื่อย
เวลาเธอยิ้มคนที่แคท
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันคำว่ายิ้มได้คือฟิตเนสกูก็ไม่รู้แม่ง
คุณตรงมีไหม
อ๋อ When you go to fitness ก็คือไปที่ยิมไง
<laughs> และเวลาเธอยิ้มครับ When she go to the fitness เวลาเธอยิ้มครับผมโพลีแคทถูกต้อง
รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหน
โอ้โหคุณเก่งมากคุณรัฐคุณไขปริศนาที่ผมสร้างขึ้นมาคุณน่ะมันเยี่ยมยอดที่สุดเลย
ทำไม
ตอบถูกแต่มันเศร้า
มันเศร้าที่แบบเราต้องเข้าใจมันอย่างเงี้ย
เรามีเพลงสุดท้ายนะครับคุณจะเอาอะไรก่อนเพลงสุดท้ายเนี่ยไม้ขี้เมาภาษาอังกฤษพิชิตเพลงหรือว่าเพลงที่เกี่ยวข้องฮะ
ข้อหนึ่งไม่ค่อยช่วยอะไรชีวิตกูเลยข้อสามไม่เหี้ย
ข้อสามครับมีจริงหรือรักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ตอบเลยรักแรกพบ Tattoo Colour
อืมอ่ะคุณตอบมาเลยข้อมูลพอหรือเปล่าหรือว่าอยากฟังสักไม่พอพอไหม
ไม่พอไม่พอ ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอไอ้สัตว์
โอเค
ผมขอไมค์คนเมาเลย
ไหนคนเมาโอ้โหไปขี้เมาฮะ
จะเกิดอะไรไหมหรือเปล่า ตอนที่ฉันต้องการเธอแต่งงานมัว
ไม่ใช่นะ
ติ๊งติ๊งเดบตะมันยกรองหลัดฟักทองแตงไทย
ข้อที่สามก่อนเลย
ไป ทีเดียวเลย
ไป roll on
Roll on rolls and on
yeah yes roll on yes roll on
อย่าบอกว่า roll on นี่ไม่ไม่ใช่นะ
roll roll just roll
roll
กลิ้งกลิ้งต่อ
roll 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 that, that, that just just stop here just roll on
ไปอ่ะ
นี่ตั้งใจปั่นให้พังนะเนี่ย
เออ
ใบดีก็ได้นะใบเฮียแสดงว่าแม่งแบบเราใกล้มากนะเนี่ย
เออ
อ่ะท้ายก่อนถ้าไม่ใช่ไอ้
อ่ะเอาแต่งานมัว
เกิดอะไรไหม ถ้าหากใจฉัน
แต่งงานมัวเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เออ
มีมีเพิ่มให้สักอันนะขอร้องแหละอะไรสักอย่างที่แบบว่าปิ้งมาไอ้หนึ่งอ่ะหยอดมา อ๋อ
เนี่ยมันก็รู้เลยเดี๋ย
รู้เลย
รู้เลยเดี๋ยเออ
อะไรนะ
รักแท้อาร์มแชร์ครับ
รักแท้อาร์มแชร์
ครับผม
แล้วโลออนคืออะไร เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมดีใจไหม
กูไม่ต้องลุ้น
เย่เย่เย่หน่อยเย่เย่สะใจ
กูกู กูไม่ต้องลุ้น
จะมีทางไหนที่ทำให้ฉันค้นพบคนดีของหัวใจ
โอ้ยวันนี้ก็ถือว่าเก่งนะทุกคนเจ็ดเพลงอ่ะเก่งจริงๆสุดยอดเลยเฮ้ยพวกคุณดีพวกคุณเก่ง
ทำไมเรารู้สึกไม่ชนะหรือแบบไม่รู้สึก positive เหรอ
คือถ้ามีมาตรวัดสีแดงก็คือกระพริบปี๊ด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 อย่างเงี้ย
เออ ปิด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 
ถ้ากูเป็นนักบอลเนี่ยกูเตะขาตัวเองแล้วบอกว่าเจ็บกูขอออก
กูเสียบขาคู่สักคนหนึ่งแล้วจะได้ออกไปเลย
โอเค โอ้วันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าสนุกสนานกันมากมายกับการทายเพลงจากพี่ดิมนักร้องจากนรกนะครับ
ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะครับตรงนี้แล้วก็ฝากติดตามพวก Facebook IG หรือว่า TikTok ของคุณแก้วใบใหญ่ คอมเมนต์เขาจะได้ตามมาจากพี่แก้วใบใหญ่เยอะมากใช่
อ่าตอนจบตอนจบตัดไว้เป็นไฟล์ Snake Head
ขาหัวงู
ไม่ใช่ครับช่อนหา จบครับแต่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 
ช่อนคือ
Snake Head Snake Head ปลาช่อน
Snakehead ปลาช่อน snakehead
ทำอะไรที่เป็นช่อนอยู่
ไม่เขาเรียกเขาเรียกปลา
รู้แล้ว
<laughs>